โดน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง อ่อนไหวทางด้านการเมืองระดับประเทศด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องถกต้องเถียงต้องพูดกันอีกยาว นะผมก็พยายามบอกว่ามันมีวิธีมองวิธีคิดหลายอันแล้วคงได้เจอกันรอบต่อไปนะครับ ก็กราบลาคนดีทุกท่านนะครับอยู่หน้าตรงนู้นคนชั่ว เสาเยอะมาก
ขอบคุณมากครับทุกคนครับ วันนี้อบอุ่นมาก เพราะมีผู้ปราศัยมีผู้รักชาติรักบ้านรักเมืองมากันแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กร มาแสดงพลัง มาทำความรู้จักกัน ว่าเอ๊ะทำไมพวกเราคิดเหมือนกัน ทำไมพวกเราพูดเหมือนกัน ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากครับ ผมเห็นความหวัง แล้วว่าคาสิโนจะต้องไม่เกิดในแผ่นดินไทยครับ คุณสิวพิชัยยุน โพสต์เฟซบุ๊กพื้นสีดำ เขียนว่า มีคำพูดของ มาในคนในรัฐมนตรีคนหนึ่งกล่าวว่า ถ้านายใหญ่รอด นายกรอด พวกเราก็รอด เป็นการประจบสอพอที่ทุเรศที่สุด สุทธิชัยยุนบอกว่าเป็นวาทะแห่งปี แต่ผมอ่านไปอ่านมาน่าจะเป็นวาทะอัปรีครับผม
มันลงจังไรได้เปล่า
อยู่ต่อหน้าหมอเขียว จะหาว่าผมพูดไม่เพราะไม่ได้ เพราะคำว่าอัปปีดูในพจนานุกรมแล้วแปลว่าไม่น่ารัก
ไม่น่ารัก
อับแปลว่าไม่เหมือนอับมงคลแปลว่าไม่มงคล ปรีแปลว่าน่ารักเพราะฉะนั้น คณะรัฐมนตรีอัปปี แปลว่า
ไม่น่ารัก
รัฐมนตรีไม่น่ารัก ถูกไหมครับอาจารย์หมอเขียวครับขอเชิญดร.ใจเพชรแก้วเมืองครับ
โอ้ให้แค่ปีเองลงจันไรหน่อยก็ไม่ได้
พี่น้อง มวลชนคนดีที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้ คนที่น่าสงสารที่สุด คือคนที่กำลังอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย นะ เจ้านายของเขา ผู้ที่ให้ภาษีกับเขาจ้างเขามาทำงานกำลังมาตรวจงานของเขาอยู่ใช่ไหม คนเหล่านี้คือลูกจ้างของประชาชน เขามาขอรับจ้างนะใช่ไหม วันที่เขามาสมัครรับจ้างเขาก็บอกว่ามาสมัครใช่ไหม แล้วบอกจะขอรับใช้ใช่ไหม ที่บอกว่าจะขอรับใช้นี่แปลว่าก็รับใช้เฉยๆนี่ไม่เอาตังค์ด้วยใช่ไหม แต่นายจ้างก็ใจดีเนาะ รวมภาษีจ้างเขา ให้เขามาทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินะ ทีนี้ เราผู้เป็นนายจ้าง ของลูกจ้างคือนักการเมืองในรัฐสภา เรา ก็มาดูว่าลูกจ้างเราเนี่ยมาทำงานดีไหม ตอนนี้ก็มาตรวจสอบดู นะเอาตัวแรกมาตลาดไอ้ลูกจ้างอยู่ในโรงให้นายจ้างตากแดดเนี่ยมันคือความโง่ของลูกจ้างใช่ไหม อาจารย์